ก็ความเดิมตอนที่แล้วเนี่ยหลังจากที่นายเอกก็กำลังคุยกับรุ่นพี่ที่ทำให้นายเอกเป็นเก้งอะเนาะก็ไม่เชิงว่าทำให้นายเอกเป็นเก้งหรอกทำให้นายเอกอะรู้ตัวว่าตัวเองเนี่ยเป็นเก้งหรือว่าชอบผู้ชายรุ่นพี่คนนั้นเนี่ยก็ถามไปว่าช่วงนี้ชีวิตเป็นยังไงบ้างสงบสุขดีไหมนายเอกก็บอกว่าสงบสุขไหมล่ะดูจากเรื่องที่เกิดขึ้นสิรุ่นพี่เนี่ยก็บอกไปว่าอย่าไปถือสาแม่ฉันเลยเขาพูดนะก็เพราะว่าเขาหวังดีทำไมนายถึงไม่ลองคบกับผู้หญิงดูล่ะถ้านายคบกับผู้หญิงเนี่ยชีวิตนายก็จะปกติไม่มีใครมาเหยียดนายแบบนี้หรอกนะเชื่อฉันเถอะดูอย่างฉันสิเรียนจบชีวิตหน้าที่การงานแล้วก็ความรักดีทุกอย่างตอนนี้เนี่ยชีวิตของฉันน่ะ perfect สุดๆเลยแต่ของนายเนี่ยยังยุ่งเหยิงทำไมนายไม่ลองแบบชอบผู้หญิงดูบ้างล่ะมันอาจจะทำให้ชีวิตนายเนี่ยกลับมาปกติก็ได้นะนายเอกที่มีความรู้สึกว่าคำพูดนี้เนี่ยเป็นคำพูดที่แบบ แบบเลี่ยหู้อะนางก็เลยบอกกับรุ่นพี่ไปเนาะว่าขอบคุณนะแต่ว่าทีหลังก็ไม่ต้องพูดหรอกแล้วภาพเนี่ยก็ตัดไปที่นายเอกอะกับพ่อแม่อะเออพากันกลับบ้านเพราะว่าก็เยี่ยมญาติเสร็จแล้วในระหว่างทางกลับบ้านเนี่ยคนแม่ก็ถามเนาะว่าเออทำไมขับรถเก่งจังอยู่มหาลัยเนี่ยขับรถไปโรงเรียนบ่อยเหรอนายเอกก็บอกว่าก็บ่อยอยู่นะเพราะว่าเพื่อนเนี่ยก็จะมีงานผมเนี่ยก็จะขับรถไปช่วยเพื่อนด้วยคนพ่อเนี่ยก็บอกว่าขับรถไปช่วยนะไม่ใช่ว่าขับรถไปทำอะไรเรื่อยเปื่อยนายเอกมันก็บอกเนาะว่าอ๋อเรื่อยเปื่อยมันก็คงเป็นเรื่องปกติของชีวิตผมละ คนพ่อเนี่ยก็ไม่ชอบสิ่งที่นายเอกพูดก็เลยถามไปเนาะว่าทำไมวันนี้พูดไม่ดีเลยทำตัวปกติไม่เป็นเหรอนายเอกก็เลยแบบงงเนาะทำตัวปกติของพวกผู้ใหญ่เนี่ยคืออะไรเหรอทำไมวันนี้ผู้ใหญ่ถึงพูดแต่คำว่าทำตัวปกติทำตัวปกติปกติคืออะไรกันแน่คนพ่อเนี่ยก็เลยบังคับให้นายเอกเนี่ยจอดรถเนาะแล้วก็บอกไปว่าที่พวกเขาพูดนะก็อยากให้แกได้ดีทุกคนเนี่ยเขาหวังดีกับแกหมดมีแต่แกน่ะหาอะไรก็ไม่รู้ใส่เข้ามาในตัวเองทำตัวผิดแปลกไปจากคนอื่นตลอดเพราะว่าแกน่ะมันไม่ปกติไงนายเอกที่เห็นว่าโอ้โหพ่อพูดขนาดนี้นะก็เลยจอดรถแล้วก็บอกว่าอืมอยากให้ผมได้ดีอย่างนั้นเหรอแล้วทุกวันนี้มันไม่ได้ดียังไงอะทุกวันนี้ชีวิตที่มหาลัยของผมมันก็ดีจะตายหาตายโหงแล้วคนที่ทำให้มันไม่ได้ดีเนี่ยก็มีแต่พวกผู้ใหญ่โง่ๆอย่างพ่อนั่นแหละคนพ่อที่เห็นว่าอยู่ดีๆอะอยู่อย่างก็ระเบิดอารมณ์อะเนาะก็เลยไปตบหน้าลูกหนึ่งทีคนแม่เนี่ยก็คือหน้าช็อกไปเลยอยู่อย่างเนี่ยก็เลยรู้สึกว่าแบบเออแบบไม่ว่าจะทำอะไรอะไม่ว่าจะพูดหรือจะอะไรก็จะกลายเป็นคนผิดปกติไปตลอดจะอธิบายให้ตายแค่ไหนจะแก้ตัวให้ตายยังไงเราก็ถูกตีหน้าว่าเป็นคนผิดปกติไปแล้วขนาดถูกทุกคนลุมรังแกทั้งที่ยังไม่ทำอะไรแต่คนที่ผิดก็ยังเป็นเรานายเอกเนี่ยก็เลยร้องไห้ออกมาแล้วก็บอกว่าเข้าใจหรือยังล่ะว่าทำไมผมถึงไม่อยากกลับบ้านแล้วนายเอกเนี่ยก็ลงจากรถไปเลยอะเนาะชีเนี่ยก็ลงไปนั่งร้องไห้นายเอกก็รู้สึกแย่กับชีวิตมากๆเลยแบบวันนี้รู้สึกแย่มากๆวันนี้เจออะไรมาเยอะมากๆแล้วฉันก็ยังจะต้องมานั่งแบบทำตัวให้แบบปกติอะทำตัวให้ชีวิตแบบปกติอารมณ์ปกติทั้งๆที่ฉันไม่ควรจะโดนเลยอะอยู่อย่างมันก็ไม่ไหวแล้วเนาะมันนะก็เลยปล่อยโฮออกมาเลยน้ำตาหลากลิ้นอยู่ดีๆก็มีคนโทรมาซึ่งคนที่โทรมาเนี่ยก็คือรีฮวน นายเอกก็ไม่ได้คิดจะรับอยู่แล้วเนาะเพราะว่าอยากจะร้องไห้ลีหวนเนี่ยมันก็โทรโทรโทรมาไม่หยุดนายเอกเนี่ยก็เผลอทำโทรศัพท์ตกก่อนจะตกเนี่ยนิ้วมันก็เลยไปกดโดนปุ่มลับพอนายเอกเอาโทรศัพท์ขึ้นมาก็ปรากฏว่าหลี่หวนเนี่ยก็เห็นว่าหน้าของนายเอกเนี่ยเต็มไปด้วยคราบน้ำตานายเอกเนี่ยก็เลยรีบกดปิดเนาะหลี่หวนมันก็โทรมาอีกรอบนึงนายเอกก็เลยแบบโอ๊ยถ้าไม่กดรับเนี่ยก็คงโทรมาจนกว่าฉันจะตายสินะนายเอกก็เลยกดรับทีนี้หลี่หวนเนี่ยก็รีบถามเลยว่าเกิดอะไรขึ้นหรอทำไมหน้าตาถึงเป็นอย่างนั้นนายโดนทำร้ายหรอนายเอกก็บอกว่าไม่มีอะไรหรอกก็แค่ทะเลาะกับครอบครัวนิดหน่อยนะตอนนี้ฉันอยู่คนเดียวนะมีอะไรหลี่หวนก็ถามว่านายอยู่ที่ไหนฉันอยากจะไปหานายนายเอกก็บอกว่าตอนนี้ฉันอยู่ปักกิ่งนะต้องขึ้นเครื่องมานายจะมาหาฉันไหมล่ะไอ้พระเอกมันก็แบบอ้ำอึ้งอะเนาะมันอ้ำอึ้งเหมือนแบบมันจะไปอยู่นะอะไรประมาณเนี้ยนายเอกก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอกนะเดี๋ยวฉันก็คงเคลียร์กับพวกเขาได้ลีฮวนอะมันเลยถามไปเนาะว่าขอถามได้ไหมว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นกับนายอย่างนั้นหรอถ้านายอยากจะระบายให้ฉันฟังก็พูดออกมาได้นะนายเอกเนี่ยก็คือระบายออกมาไม่หยุดเลยจ้ะนางก็บอกไปเนาะว่าสมัยเด็กๆเนี่ยฉันน่ะกับพี่ชายของฉันน่ะเล่นด้วยกันแล้วก็เหมือนกับพวกเราเนี่ยจะกอดกันแล้วฉันก็ทำพฤติกรรมอะไรบางอย่างที่ปกติผู้ชายไม่ทำแม่ก็มาเห็นแล้วแม่ก็เลยเอาเรื่องนี้ไปบอกพ่อซึ่งนั่นก็ทำให้ฉันเนี่ยถูกแยกโรงเรียนกับพี่ชายซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องหลังจากนั้นเนี่ยพวกครอบครัวก็มองว่าฉันเป็นคนผิดปกติเพราะว่าฉันเป็นเกย์ฉันก็เลยกลายเป็นตัวละครที่ผิดปกติของครอบครัวไปเลยวันนี้ฉันก็มาเพื่อให้พวกเขานินทาแล้วก็ให้พวกเขาพูดว่าฉันเป็นตัวละครที่ผิดปกติของครอบครัวฉันทนไม่ไหวน่ะฉันก็เลยระเบิดใส่พ่อซึ่งพ่อนะก็ตบหน้าฉันแล้วพ่อก็ยังปกป้องพวกเขาไม่มีใครปกป้องฉันสักคนเลยฉันก็แค่เวทนากับชีวิตที่มันเสงเคงน่ะไม่รู้เหมือนกันว่าฉันเกิดมาทำไมนะนายเอกเนี่ยมันก็พูดไปด้วยแล้วก็หัวเราะไปด้วยอะเนาะหลี่หัวนะที่มันเห็นอย่างนั้นเนี่ยก็เลยบอกไปเนาะว่าถึงมันจะไม่มีใครชอบนายอะแต่ว่าฉันชอบนายนะนายเอกก็เลยแบบเออคิดว่าเป็นคำปลอบเนาะแต่นายเอกก็รู้สึกว่าคำพูดมันแปลกๆจังไอ้พระเอกเนี่ยอยู่ดีๆมันก็พูดขึ้นมาว่านายจำวันที่เราจูบกันได้ไหมฉันรู้สึกว่าฉันชอบวันนั้นอยู่อย่างอะที่มันนึกว่าไอ้วันที่จูบกันอะมันเป็นแค่ฝันเนาะแต่พอพระเอกพูดอย่างนี้เนี่ยแสดงว่าวันนั้นมันเป็นวันจริงอะเหรอพวกเราจูบกันจริงๆนั่นก็ทำให้อยู่อย่างรู้สึกช็อกไปเลยอยู่อย่างเนี่ยก็เลยรีบปิดโทรศัพท์หลี่หวนที่เห็นว่าอยู่อย่างปิดโทรศัพท์เนี่ยก็เลยแบบทำหน้าซึมๆไปอะเนาะเพราะดูเหมือนกับว่าตอนนี้เนี่ยเลียหวนอะมันพยายามจะแบบชัดเจนแบบสุดๆแล้วนะว่ามันชอบอยู่อย่างใน moment แบบอยากได้เป็นเมียนายเอกที่แบบเพิ่งโดนสารภาพไปเนาะก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วว่านางจะแก้ตัวหรือว่าแถว่าแบบเออมันเป็นคำพูดว่าอะไรนางเนี่ยก็เลยรีบเข้าไปนอนในห้องแล้วก็ไม่อยากจะคิดมากเพราะว่าวันนี้รู้สึกแบบมีแต่เรื่องอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดแบบเรื่องบ้าเต็มไปหมดเลยงั้นฉันขอนอนก่อนละกันนายเอกเนี่ยก็เลยนอนแล้วกะว่าพรุ่งนี้เนี่ยจะรีบกลับมหาลัยโดยเร็วที่สุดภาพเนี่ยก็ตัดมาที่มหาลัยซึ่งตอนนี้เนี่ยนายเอกก็กำลังแบบอาจจัดชมรมงานกีฬาสีเพราะว่ามันก็เป็นแบบช่วงเวลากีฬาสีพอดีในขณะที่นายเอกเนี่ยกำลังเป็นสตาฟกีฬาสีอยู่ดีๆเนี่ยก็มีผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะวิ่งมาเนาะคือชีเป็นนักแข่งวิ่งแต่ว่าชีวิ่งมาชนอีนายเอกจ้าซึ่งนั่นก็ทำให้นายเอกได้รับบาดเจ็บลีหวนเนี่ยมันก็เข้ามาเห็นพอดีลีหวนเนี่ยก็เลยถามนายเอกว่าเป็นอะไรไหม นายเอกก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอกดูผู้หญิงคนนั้นดีกว่าเพราะเขาเป็นนักแข่งลีหวนเนี่ยก็เลยบอกกับผู้หญิงคนนั้นไปเนาะว่าเดี๋ยวฉันจะพาเธอไปห้องพยาบาลก่อนลีหวนเนี่ยก็เลยอุ้มผู้หญิงคนนั้นไปห้องพยาบาลนายเอกเนี่ยก็เลยกะว่าจะใช้โอกาสนี้เนี่ยหลบหน้าลีหวนเพราะว่านายเอกไม่อยากเจอลีหวนช่วงนี้รู้สึกว่ามันแบบแปลกๆไง
ภาพนั้นก็ตัดไปที่อยู่อย่างเนี่ยก็เข้ามาทำแผลสักพักนึงเนี่ยไอหลีหวนเนี่ยก็เข้ามาหลีหวนเนี่ยก็เข้ามาทำแผลช่วยอยู่อย่างนายเอกที่เห็นว่าหลีหวนเนี่ยดูแบบเออเป็นห่วงเราอะไรขนาดนั้นนะก็เลยอดที่จะถามไม่ได้แล้วเนาะว่าสรุปแล้วนายคิดยังไงกับฉันกันแน่นายเอกก็เลยถามไปตรงๆว่าเมื่อวานที่นายคุยในโทรศัพท์เนี่ยหมายความว่าอะไรงั้นหรอนายนายสารภาพฉันเหรอไอ้พระเอกเนี่ยก็เลยแบบจ้องไปที่ตาเนาะแล้วก็ตอบไปว่าใช่สารภาพละ นายเอกก็เลยรู้สึกแบบงงมากเลยทำไมทุกอย่างมันเกิดขึ้นมาแบบงงๆอยู่อย่างเนี่ยก็เลยถามไปเนาะว่าถ้านายสารภาพแบบนี้เนี่ยก็หมายความว่านายเป็นเกย์งั้นหรอไอ้พระเอกเนี่ยมันก็ชะงักไปอะเนาะมันก็แบบมันก็ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นเกย์หรือเปล่าอะสักพักเนี่ยเพื่อนนายเอกก็เข้ามาเพื่อนนายเอกที่เห็นว่านายเอกเนี่ยอยู่กับไอลีหวนก็เลยเป็นยิ้มกุ้มกิ่มเลยอะเนาะนายเอกเนี่ยก็เป็นงงว่าเพื่อนเนี่ยยิ้มอะไรเพื่อนเนี่ยก็มาดูแลอาการนายเอกแล้วก็บอกกับนายเอกไปว่าขาเนี่ยเป็นยังไงบ้างไอ้พระเอกเนี่ยมันก็เลยขอตัวก่อนเพราะว่ามันก็จะให้เพื่อนนะคุยกันเพื่อนก็ถามไปตรงๆเลยเนาะว่าสรุปแล้วนายกับเด็กปีหนึ่งเนี่ยเป็นอะไรกันแน่ทำอย่างกับว่าเป็นผัวเมียกันงั้นแหละนายเอกก็เลยแบบไม่รู้อะเนาะนางก็บอกว่าไม่รู้ฉันไม่รู้ไม่รู้อะไรทั้งนั้นแหละทำแผลให้ฉันเดี๋ยวนี้เลยเออนายเอกก็เปลี่ยนเรื่องภาพเนี่ยก็ตัดไปที่พระเอกเนี่ยกำลังเดินเข้าไปห้องเพื่อที่จะเรียนอยู่ดีเนี่ยเพื่อนผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยก็เดินมาซึ่งเพื่อนผู้หญิงคนนี้เนี่ยก็คือคนที่ชนไอ้นายเอกนั่นแหละเพื่อนผู้หญิงคนนั้นเนี่ยก็บอกไปว่าฉันรู้นะว่านายเนี่ยแอบชอบรุ่นพี่อยู่อย่างนายอยากจะหาวิธีจีบเขาไหมล่ะเดี๋ยวฉันช่วยคือยายผู้หญิงคนนี้นางเป็นสาววายแล้วดูจากทรงแล้วนางน่าจะจิ้นตั้งแต่สมัยที่ไออยู่อย่างกับหลีหวนเนี่ยอุ้มกันตรงกลางสนามแล้วนางก็คงจะจิ้นช่วงนั้นนั่นแหละหลีหวนเนี่ยก็ไม่เข้าใจสิ่งที่ผู้หญิงคนนี้พูดเนาะก็เลยปฏิเสธเพื่อนแว่นของไอ้พระเอกเนี่ยก็เลยแบบอ๋อนี่หลีหวนเขาชอบไปอยู่อย่างเหรอนี่เขาเป็นเกย์งั้นเหรอเพื่อนสาวเนี่ยก็คืองงมากว่านายอยู่กับเขายังไงเนี่ยนายไม่รู้เหรอว่าหลีหวนเนี่ยน่าจะเป็นเกย์สักพักนะหลีหวนเนี่ยก็เดินมาแล้วก็ถามกับผู้หญิงคนนั้นไปเนาะว่าแล้วฉันต้องทำยังไงบ้างล่ะถึงจะจีบพี่เขาติดเพื่อนสาวเนี่ยก็คือยิ้มกุ้มกิ่มเลยเพราะว่าฉันมีแผนเยอะมากซึ่งแผนของยายเพื่อนสาวเนี่ยก็คือมีแต่อะไรที่แบบตลกโปกฮาคือนางอ่ะเขียนแบบกระดานใช่ไหมว่าเอออยู่อย่างสู้ๆอย่างเงี้ยแล้วก็เอาให้ไอ้พระเอกอ่ะไปชูอ่ะซึ่งมันเป็นอะไรที่ตลกมากๆคือปกติแล้วคนอื่นเขาไม่ทำกันอย่างนี้ไอ้พระเอกมันก็ซื่อๆใสๆอ่ะเนาะมันก็นึกว่าเป็นวิธีจีบมันเนี่ยก็เอาไปชูจริงๆนายเอกที่เห็นเนี่ยก็คืออายมากๆเลยเพราะว่านายเอกมันกำลังแข่งกีฬาอยู่ไงไอ้พระเอกเนี่ยมันก็ทำอย่างเงี้ยทั้งวันเลยเนาะเวลาไอ้นายเอกแข่งชนะแล้วก็ตบมือดังมากมือมันยิ่งใหญ่มันก็ตบแบบปาปาปาแบบว่าเป็นฉาบซึ่งนั่นก็ทำให้ทุกคนงงมากว่าแสดงอาการออกนอกหน้านอกตาเกินไอ้พระเอกเนี่ยก็เลยดึงตัวนายเอกเนี่ยไปที่ตรอกตอกนึงเนาะแล้วก็เอาน้ำเนี่ยให้กินเอาแฟนต้าเอาเพื่อที่จะให้หายเหนื่อยนายเอกก็เลยถามไปตรงๆเลยเนาะว่านี่นายทำอย่างนี้เนี่ยเพราะอะไร ไอ้พระเอกมันก็ตอบไปว่าอ๋อคือตอนนี้ผมกำลังจีบพี่อยู่หวังว่ามันจะช่วยได้นะหวังว่าจะทำให้พี่เนี่ยหัวใจหวั่นไหวนายเอกก็คือแบบ what the fuck คือไร้เดียงสามากๆนายเอกก็เลยบอกกับพระเอกไปตรงๆนะว่านี่ฉันไม่รู้หรอกนะว่านายชอบฉันได้ยังไงแต่ว่านายน่ะเป็นคนที่ไม่ค่อยมีสังคมฉันทำดีด้วยหน่อยนายก็เลยอาจจะรู้สึกแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วนายไม่ต้องรู้สึกกับฉันก็ได้นายแค่กำลังคิดไปเองนายลองมีเพื่อนหรือว่าได้ไปรู้จักกับผู้หญิงคนอื่นดูนายอาจจะชอบเขาก็ได้นะพระเอกเนี่ยมันก็งงมากๆเลยว่าทำไมอยู่ดีอยู่อย่างเนี่ยก็ยัดเยียดให้เราเนี่ยไปชอบผู้หญิงทั้งนั้นที่แบบตัวเองก็ชอบผู้ชายไม่ใช่หรออยู่อย่างมันก็เลยบอกไปเนาะว่าก็ฉันเกิดมาเป็นเกย์ไอ้พระเอกก็เลยบอกไปว่าเอ้าแล้วผมไม่ได้เกิดมาเป็นเกย์หรอนายเอกอ่ะมันก็กลัวไงมันก็ไม่อยากจะแบบดึงน้องอ่ะให้เข้ามาสู่วงการนี้เพราะว่าการที่แบบคนมันไม่ยอมรับอ่ะมันทรมานแล้วก็เจ็บปวดมากแค่ไหนอยู่อย่างมันก็เคยเจออยู่อย่างมันก็เลยบอกให้หลี่หวนเนี่ยแบบเอออย่ามายุ่งกับฉันเถอะนายไม่ได้เป็นเกย์จริงๆหรอกฉันดูออกว่านายไม่ได้เป็นนายแค่สับสนไอ้หลี่หวนเนี่ยมันก็เลยเอาตัวเข้าไปใกล้เนาะแล้วมันก็ถามว่าที่พี่พูดแบบนี้เนี่ยเพราะว่าพี่เกลียดผมหรือเปล่าไม่อยากให้ผมยุ่งด้วยใช่ไหมพี่ได้เกลียดผมจริงๆหรือเปล่าแล้วมันก็เอาตัวเข้าไปใกล้พยายามจะกอดนายเอกเนี่ยก็เลยบอกไปว่าบ้าฉันไม่ได้เกลียดนายเลยฉันก็มองนายเป็นน้องนั่นแหละหลี่หวนนะที่ได้ยินคำว่าเออไม่ได้เกลียดเนี่ยก็ยิ้มกุ้มกิ่มเนาะอย่างน้อยเขาก็ไม่ได้เกลียดเรางั้นฉันก็จะทำต่อไปละกันไอ้พระเอกเนี่ยก็เอาน้ำโค้กน้ำเปล่าน้ำแร่เนี่ยให้นายเอกแล้วก็บอกไปว่างั้นเดี๋ยวผมไปละแล้วนางเนี่ยก็เดินออกด้วยสภาพที่แบบยิ้มแย้มแจ่มใสอะซึ่งนั่นก็ทำให้นายเอกเนี่ยรู้สึกว่าหลังจากนี้เนี่ยคงจะมีแต่เรื่องน่าปวดหัวสินะซึ่งถามว่าเป็นอย่างนั้นไหมก็คือเป็นอย่างจริงๆอีพระเอกเนี่ยก็จะชอบเอาตัวเองเนี่ยไปขัดเวลานายเอกกำลังคุยกับเพื่อนแล้วก็จะแบบแอบเอาของนู่นนี่นี่นั่นให้อย่างเงี้ยซึ่งวันนี้เนี่ยฮีก็เอาดอกกุหลาบเนี่ยมาจีบนายเอกเลยจ้าก็คือแบบเออพัฒนาขั้นสูงสุดนายเอกที่เห็นนะก็เริ่มรู้สึกว่าเออไอ้นี่มันไม่เล่นแล้วนี่มันจริงจังแล้วนะเนี่ยนายเอกนะก็เป็นช็อกเป็นช้าเอาล่ะแล้ววิธีที่หลี่หวนเนี่ยจะจีบนายเอกเนี่ยในตอนต่อไปจะเป็นยังไงก็คงต้องติดตามตอนต่อไปจ้าสำหรับวันนี้เนี่ย noah bl ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้า